สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้แนนจะมาปลูกแตงกวาลงตะกร้าเข่งให้กับทุกคนได้ดูนะคะ ซึ่งแตงกวาของแนนแนนได้ทำการเพาะเมล็ดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ รอให้น้องมีใบแท้สวยๆแล้ว แนนก็จะทำการปรุงดินนะคะ แล้วก็จะหมักดินไว้ในตะกร้าค่ะ ก่อนทำการปลูกนะคะ ต้นกล้าของแตงกวาของแนนมีอายุ สิบสี่ วันนะคะหลังจากนั้นเมื่อทำการปรุงดินเรียบร้อยแล้วแนนก็จะตักดินใส่ในตะกร้านะคะ แล้วก็โรยด้วย ปุ๋ยขี้ไก่หมักไบโอแก๊สนะคะ ซึ่งสวนของแนนใช้เป็นประจำเลยนะทุกคน นอกจากนี้นะคะ เราใส่ธาตุอาหารที่มีประโยชน์สำหรับพืชแล้วนะคะ สวนของแนนก็ยังใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์ อี เอ็ม ค่ะ และแนนก็ลดราดด้วยไตรโคเดอร์มานะคะสำหรับการปลูกผักในช่วงหน้าฝนค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้ ดินของเรานะคะ ติดเชื้อรานะคะ ส่งผลให้ผักของเรา เน่านะคะ ตัวนี้นะคะ แนนใส่ขี้ไก่นะคะ โรยลงไปตรงครึ่งหนึ่งของ ตะกร้านะคะ จากนั้นก็จะเอาต้นกล้าที่โตแล้วนะคะ ปลูกลงไปนะคะ ต้นกล้าที่เหมาะที่จะเอามาปลูกที่แข็งแรงแล้วก็คือต้นกล้าที่มีอายุสองสัปดาห์นะคะ ทุกคนให้เขามีใบแท้อย่างน้อยสองถึงสามใบนะคะ เวลาที่เราเอาไปปลูกกลางแจ้ง ผักของเราจะโตไวนะคะ ตัวนี้เป็นต้นกล้าที่มีขนาดใหญ่ค่ะ ดังนั้นแนนต้องใส่ดินแค่ครึ่งกระถางก่อน แล้วก็โรยด้วยปุ๋ยขี้ไก่ลงไปนะคะ แล้วก็เอาต้นกล้าใส่ลงไปในตะกร้าเข่งค่ะ เมื่อใส่ต้นกล้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แนนก็จะกลบดินลงไปนะคะ ใส่ลงไปค่ะ หลังจากนี้แล้วเราก็จะเอาตะกร้าของเราไปปลูกวางกลางแจ้งเลยนะคะทุกคน แล้วก็ในหนึ่งสัปดาห์แรกที่ทำการปลูกเราไม่ต้องให้ปุ๋ยนะคะ เนื่องจากแนนให้ปุ๋ยขี้ไก่ไปแล้วค่ะ เมื่อน้องตั้งตัวได้แล้วนะคะ อีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ ก็คือเข้าสู่สัปดาห์ที่สามก็คือยี่สิบเอ็ดวันนะคะ น้องก็จะเริ่มสวยแล้ว ตัวนี้เราถึงจะมาให้ปุ๋ยนะคะ ปลูกง่ายๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ ผ่านไปนะคะ สัปดาห์ที่สามน้องก็จะตั้งตัวได้แบบนี้ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ตอนแรกน้องก็ยังไม่แข็งแรงนะ แต่เมื่อน้องได้แดดที่เพียงพอนะ บอกเลยนะคะ ใครที่จะปลูกกลุ่มของแตงกวานะคะ แนะนำเลยค่ะ ต้องปลูกกลางแจ้งนะคะ น้องถึงจะสวยนะคะ เพราะว่า พืชกลุ่มนี้ต้องการแสงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็บอกเลยว่า แดดร้อยฝนร้อยนะคะ ลองปลูกกันดูค่ะ ในตะกร้าเข่งนะคะ และเมื่อผ่านไปนะคะ อีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ เข้าสู่ อายุครบหนึ่งเดือนนะคะ แตงกวาของเราก็จะขึ้นสวยแบบนี้ค่ะ น้องจะเริ่มมีใบที่หนาขึ้นนะคะ แล้วก็เริ่มออกดอกให้เราเห็นนะคะ ตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน
ท่านนะคะ วันนี้แนนจะมา ทำความสะอาดแตงกวาของแนนนะคะ หลังจากที่เราปลูกลงในตะกร้าเข่งแล้วนะคะ ผ่านไป สามสิบ วันนะคะเนี่ยค่ะ น้องสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือกำลังเริ่มติดดอก แล้วก็ออกผลลูกเล็กกันแล้วนะคะ ดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนค่ะ ดังนั้นแนนจะมาทำความสะอาดใบข้างล่างที่ไม่สวยแล้วออกนะ เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งสะสมของพวกหอยนะคะ หอยชอบมากินใบด้านล่างของแนนนะ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แนนจะตัดเอาใบข้างล่างออกให้หมดนะคะ เพื่อให้แสงลงมาข้างล่างนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ หาตะกร้ามาใส่ทุกคน ตัดออกให้หมดเลยนะคะ ให้เขาสะอาดนะคะ ใบไหนที่แก่แล้วนะคะ ช่วงหน้าฝนนะคะ จะมีหอยตัวเล็กๆชอบมากัดกินใบของผักของเรานะคะ รวมถึงต้นอ่อนด้วยค่ะ ดังนั้น การทำความสะอาดต้นผักของเราก็จะช่วยให้ เขาได้รับแสงที่เพียงพอนะคะ แล้วก็ไม่มีเชื้อโรคด้วยนะคะ ตัดออกให้หมดเลย แล้วก็เราสามารถเติมดินให้กับน้องได้นะคะ ในช่วงนี้เขาต้องการพลังงานอาหารสารอาหารเยอะนะคะ เติมปุ๋ยให้เขาได้เลย แล้วก็เติมดินให้ด้วยนะคะ เราก็จะมองเห็นแล้วก็ทำความสะอาดง่ายค่ะ โอ้ กิ่งแขนงไหนที่แบบว่า เขาขึ้นต่ำนะคะ แล้วเขาก็เหมือนมาแย่งอาหาร เราก็ตัดออกได้เลยนะคะ ไม่ต้องให้เขามีกิ่งแขนงนะคะ ตัดออกเลย เหลือไว้เฉพาะกิ่งใหญ่ที่แบบว่าสมบูรณ์นะคะ นี่เห็นไหมคะ ทำความสะอาดก็ดูดีขึ้นนะคะ เก็บออกให้หมดเลย เหลือเฉพาะใบสวยๆข้างบนนะคะ แล้วก็ตรงข้างล่างแบบนี้ เราให้ปุ๋ยให้ดินก็ให้ง่ายด้วยนะคะ ทำวิธีนี้นะคะ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ดูแนนปลูกผักมาจนจบคลิปค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีคำถามนะคะ อยากสอบถามแนนก็สามารถสอบถามได้ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็อยากมาพูดคุยกับแนนก็สามารถเข้ามาดูได้ที่เพจ Jidapa Garden ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปให้กับแนนด้วยเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แนนจะมาปลูกผักสวยๆให้กับทุกคนได้ดูกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ แตงกวาของแนนติดลูกแล้วนะคะ แนนจะถ่ายทำเป็นคลิปที่สองนะคะ เนื่องจากคลิปยาวมากๆเลยนะคะ เจอกันในคลิปที่สองค่ะ สวัสดีค่ะ